สวัสดีค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปเช็คข้อมูลที่อยู่ใน YouTube เรานะคะ เข้าไป YouTube เราก่อนนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันก็จะมีกฎของเขานะคะ ส่วนมากเราจะชอบทำผิดกฎเรื่องการแบบลงเพลงนะคะ เสียงเพลงอะไรแบบเนี้ย มีเพลงเข้ามาแทรกอยู่ใน ถ้าเราเข้ามาดูตรงที่หน้า เขาเรียกอะไรหน้าช่องเรามันจะมองไม่เห็นนะ เพื่อนๆสำคัญนะคะ เพื่อนๆต้องไปโหลด เอาเพจโปรแกรมของสตูดิโอมานะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะสตูดิโอ เพื่อนๆต้องมาเช็คค่ะ เข้ามาเช็คต้องได้เข้ามาเช็คนะคะ เข้ามาเช็คนี่วิธีการเช็คก็คือ มันก็จะสามารถเช็คยอดดูได้เช็คเวลาที่เราเก็บได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะเวลา เนี่ยยอดดูแล้วก็เวลาที่เก็บได้นะคะ สามารถเช็คได้ นี่ค่ะอยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูตรงนี้นะคะตรงคำว่าเนื้อหาเนี่ยค่ะให้เพื่อนๆมาไล่ดูนะคะ เวลาทำไอ้หน้าไอ้ YouTube นี่เราต้องดูว่า ไล่ดูแต่ละอันของเรามีตัวไหนติดลิขสิทธิ์ไหมถ้าลิขสิทธิ์มันก็จะขึ้นแดงขึ้นมา มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกค่ะก็คือแบบว่ามันจะ ระงับการแชร์แค่นอกประเทศคือหมายถึงเพลงเขามีลิขสิทธิ์ในประเทศเขาแล้วเขาก็ไม่สามารถแชร์ได้นี่นะคะนี่ค่ะ อันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้แป๊บนึง นี่ค่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวเข้าพาเข้าไปดูนะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ นะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะขึ้นมาบอกเลยกันไอที่เราทำคลิปมาเนี่ยค่ะ ถูกบล็อกในพื้นที่ ข้อจำกัดลิขสิทธิ์ คือทางที่ดีเราหาค้นหาตรงที่มันเจ้ามีปัญหานะคะ แบบนี้นะคะ เราจัดการลบออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายยอดหรอกค่ะลบไปเลย ของเพื่อนมียอดน้อยเห็นไหมลดให้มันหมดหมด แล้วก็มาตรวจหาใหม่ ว่ามันมีไหม ส่วนมากมันจะเป็นลิขสิทธิ์เพลงนั่นแหละค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขามีลิขสิทธิ์ไหมเขาให้ใช้ไหมอะไรแบบเนี้ย มันเราใช้อะไรบ้างล่ะคะเราก็มันมีน่าจะมี story ด้วยเราเดี๋ยวเราเข้าไปตรง story ด้วย ข้อมูล อันนี้เขาความคิดเห็น เวลาเพื่อนเขาส่งข้อความมาเราก็ไม่ต้องไปค้นหาทีละคลิปเราเขามีโปรแกรมสตูดิโอนี่เราก็เข้าตรง ข้อความนี้ได้เลย ไปตรวจเช็คดูนะคะ ตัวไหนมีปัญหาติดเหลือง ลบออกไปเลยนะคะ ไล่ไล่ไล่ดู จิ้มดูทีละอันแบบนี้ก็ได้ จิ้มดูทีอันทีอันเลย story เรา ว่ามีตัวไหนติดเหลืองไหม story ต้องเช็คนะคะ เช็คแล้วก็ลบออกให้หมด ส่วนมากจะเป็นลิขสิทธิ์เกี่ยวกับเพลงนั่นแหละ อย่าลืมเข้าไปทำกันนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะ แล้วนี่มาดูกระดิ่งนี้ก็ได้ค่ะ เขาจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะว่ามีการ วิเคราะห์ ของวันนี้ดีกว่า อาทิตย์หนึ่งเขาจะวิเคราะห์ เขาจะดูว่ากิจกรรมของคุณมีอะไรมั่งเนี่ย แล้วมีคนเข้ามาดูเรา เรารู้นะคะ มีใครดูเรามั่งเห็นไหม มันจะขึ้นหน้ามาเลย แล้วก็ดูจากส่งไหน ส่วนมากจะเป็น feed story นะคะ นะคะ เขาบอกหมดเลยนะคะ สำคัญนะคะต้องไปโหลดมา ที่เขาจะให้เล่นเกมว่าอันคน ดูซิเราจะทำถูกไหม ก็ถูกนะ มันจะอัพมา เพิ่งทำละค่ะ มันก็ไม่เยอะ ไปไล่ดูนะคะ ตรงไหนมีลิขสิทธิ์ เนื้อหา อยากรู้ว่า story มันอยู่ตรงไหน วิดีโอสั้น story คือวิดีโอสั้นเนี่ย วิดีโอสั้นแล้วก็ไล่หา วิดีโอสั้นคือ story นั่นแหละค่ะนี่ ไล่หาดูว่ามันมีอันไหนติดลิขสิทธิ์เสียงเพลงไหมส่วนมากถ้าเป็นมันจะติดลิขสิทธิ์เสียงเพลงก็เพราะว่าแบบว่ามันเป็นเพลงของต่างประเทศอะค่ะ ประเทศถ้าเป็นเพลงของประเทศไทยไม่ค่อยจะมีปัญหา อันนี้ก็ไลฟ์สด ไลฟ์สด โอเค แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ